ครับวันนี้นะครับ ผมก็จะสัมภาษณ์ นะครับคุณสมนึกเศรษฐพัก นะครับซึ่ง เป็นลูกบ้านผมนะครับแล้วก็ได้รับวัคซีนเข็มแรก นะครับ ซึ่งเป็นซีโนแวค นะครับ แล้วเข็มสองก็จะเป็นแอสตรา นะครับคราวนี้ นะครับเราจะมาสอบถาม นะครับหลังจากที่คุณสมนึกเนี่ยหรือเฮียน้อยของเรานะครับ ฉีดวัคซีนเข็มแรกซีโนแวคมาเฮียน้อย ก่อนหน้านั้นก็ยังกลัวอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วแล้วไปฉีดจริงๆเป็นยังไงครับลองเล่าบรรยากาศนิดนึง
โอ้ยดีดีดี ไปฉีดไปเถอะใครใครบอกไปฉีดเลย
มันมีอาการอะไรไหมเราไม่มีนะครับหลังจากจากฉีดแล้วก็กับหมอให้นั่งพักใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มี อืมให้นั่งพักครึ่งชั่วโมง
อ่า ครับตอนนี้เฮียน้อยอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
อ่าเจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบพอดีนะครับรับเข็มแรกนะครับแล้วหลังจากกลับมาบ้านมีอาการอะไรไหมครับ
อืมไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มี อ่า ไม่รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรใช่ไหมปกติ
มันนอนปกติ ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีแผลไอ้ที่เขาฉีดนี่ก็ไม่ปวด
อ๋อไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรเลยฉีดไปเถอะ
อ่า มีอะไรจะฝากกับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะกลัวฉีดซิโนแวคไปแล้วมันจะมีผลข้างเคียงหรืออะไร
ไม่มีไม่มี
ก็ลองบอกเรียกมองมองมองกล้องว่าเออ
เออ
ใครที่ยังลังเลอยู่หรือยังไม่กล้าตัดสินใจนะ
ฉีดเถอะ
อ่า
ใครจะเสียดายนะ ฉีดให้มัน มันบ่มีหยังบ่มีไข้บ่มีหนาวบ่มีปวดบ่มีหยังบ่มีแพ้
ครับ อ่า
มันพูดจริงมันเรื่องจริงเลย
ครับ อ่าครับนี่ก็คือเป็นเป็นคำยืนยันนะครับ ของเฮียน้อยหรือคุณสมนึกเศรษฐพักนะครับซึ่งมีวัยถึงเจ็ดสิบปีแล้วนะครับก็ฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับเป็นซีโนแวคนะเดี๋ยวเข็มสองเขาไปให้ไปฉีดวันวันที่เท่าไหร่ครับ
นี่ยัง ยังจะไรอยู่ วันที่สอง
วันที่สองเดือน
เดือนหน้าเดือนหน้า
กันยานะครับ
เดือนกันยา
โอเคนะครับวันนี้ก็ฝาก สำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้นะครับได้ตัดสินใจนะครับในการที่จะกล้ากล้ากลัวกับการรับวัคซีน
เฮายังผอมตัวเฮาขยันผอมผอมมานี่ก็กลัว
สลับ นะครับ อ่านะครับครับ
ครั้งแรกก็กลัว